มันจะตกมาใส่หัวมันนะ
ไม่เป็นไรหรอกอ่ะเก็บ
อ่ะต่อต่อต่อ
ถ้าอีสองตัว
ต่อตบมือเซ็ตระบบก่อน
ต่อ
ตบมืออีก
ถ้าอีสองตัวนั้นขึ้นมาน่าจะตกนะ
เออต้องต้องเวลาต้องอยู่ด้วยไง
เย่เย่
ห้ามห้าม อันนี้
อ่ะแป๊บหนึ่ง ของจากดินแดนไกลโพ้นที่สรุป
ที่นี่ก็เอาเข้ามา
ที่นี่ก็เข้ามานะ ไม่ต้องไปสั่งเว็บนงเว็บนอกใดๆวุ่นวาย
ไม่ต้องไปสั่ง เอ้ย แต่เธอบอกว่ามันมีของแถมให้ไม่ใช่เหรอ
เออ ของแถมอยู่ในนี้แหละ
มันเขียนเหรอ
ไม่ฉันแอบแปะฉันแอบเปิดละ
อ๋อ
แอบเปิดมาละ แล้วแล้วกูก็ซีลกลับไปเหมือนเดิมด้วยนะ
ขอขอ first impression
อ่ะ เชิญ
ฮู้
ใจเย็นยัง
ฮู้
นะ
ได้แล้วนะครับ
เอ้มันแท้
Nook Bubble ได้ Nook Bubble
อะไรอ่ะ
อ๋อ
ซองอ่างเปา
ปลา
อันเนี้ย
อะไรอ่ะ
สติ๊กเกอร์
สติกเกอร์หรอ ไว้ทำอะไรอ่ะ
ไม่ทำอะไร
คือ คือ ปล่อยอย่าง
มันคืออะไรอ่ะ
ต้องต้องดึงออกมาได้ไหม
เออ
คือยังไงอ่ะ ที่ติด ประตูบ้านเงี้ยหรอ แบบซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮั่วไช้อย่างเงี้ยหรอ
อืม ใช่ไหมมัน
ใช่ป่ะ
ติดกระจกเหรอ
เอ้า
ไหนอะ
ไหนอ่ะ
คือยังไงหรอ อ่ะ ให้ดูแล้วกัน ไม่รู้ว่าไว้ทำอะไร ประดับผม
ติดกระจกเหรอ
ติดได้หรอ ติดได้ไหม
ไม่รู้เวลามันเรียก
เนี่ยมีอ่างเปาอันนี้ก็คือของแถมเนาะ สั่งจากเว็บนอกก็
ไม่รู้
ไม่ค่อยเข้าใจพี่จีนเหมือนกัน
สัวจีนบอ
เฉาชัย
จิน
จิน
เบา
จินเบา กินเบาๆ อย่ากินเยอะอ้วนสำหรับปีใหม่จีน
แล้วซองอ่างเปาไม่มีเงินเอาไปเก็บ ไม่มีเงิน
ไม่
เงินเงินข้าวเงิน
เลย อู
เราต้อง
ข้าว
้เห็นแล้ว นี่
ก็คือไม่เห็น
อะไรอ่ะ
อ่ะ
ตัว limited
ตัว limit เรียก limited ไหมครับปัจจุบันก็ขายทั่วไปละ ทันก็ทันไม่ทันก็ไม่ทัน
จริง
น่าจะมีล็อตเร็วๆนี้ เพราะยังไงคือเขาก็ต้องแห่กันมาขายกันอยู่แล้วนะครับ
โอ้น้องทำดีนะเนี่ย
Dragon Dance Performance Nook เอ้าก็เจ้าของไม่แก่อะ
แล้วทำไมไม่แกะออกมา
คนจ่ายเงินน่ะ ให้มันอยู่ในกล่องแหละ กลัว
เออ
ทำไม
ไม่คือกล่องมันสวย
กล่องมันตั้งโชว์ได้
เออกล่องมันดูตั้งโชว์ได้แต่ก็
ไม่
เธอก็
เอาเอา
รู้แหละ
ไว้บนนู่นดิ
พลาสติกข้างในออกได้ไหม
เธอก็ไว้บนนู่นดิ
เออ
อ่ะ
อื
ก็จบคลิปเท่านี้นะคะก็อันให้ดูให้ดูแต่อย่างนี้พอไม่กล้าแกะกลัว
<laughs> แกะออกมาเหอะ
สวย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 อ่ะ แกะไง
ไม่แกะแล้วก็เอาพลาสติกออก
เนี่ยแกะบนเนี้ย
ถูกไหม
แล้วก็ให้นางไปอยู่ในพลาสติกอีกรอบเงี้ยหรอ
อืม
เป็นเศร้า
เอานี่ไงเธอแกะแล้วเนี่ย
ฉันยังไม่ได้แกะกูแกะแค่กล่องน้ำตาล อ่ะแกะออกมาแกะออกมา
limited อะไรอะ
ไอ limited ปีมังกรสี่ด้าน
อ๋อ
นี่แหละเวลาเธอเวลาเธอเก็บทั้งซีรีส์อ่ะมันไม่ใช่แค่ตัว secret แล้วนะ
ต้องใช้คำว่ามันไปเรื่อย ไม่แต่อันนี้ยังดีมัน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 ยังใหม่อยู่
สำหรับ อือหื
มันยังแบบว่ายังออกมาแบบไม่กระโชกโหกหากมาก
อ เอา
นี่ไงเปิดอย่างนี้แล้วก็ดึงน้องออกมา
เอา แล้วมันเอากล่องออกมาได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
น่าจะได้นะ
เอาเอาไม่เป็นไร
ได้ดิไม่ไม่มันดึงมาได้หมดนี่มันดึงได้อย่างนี้
เออ
มันดึงได้อย่างนี้เลยอ่ะหยุด พอรอบก่อนมันก็แหกละ
เออ ไม่จะเอาฐานเนี่ยไว้
อุ้ยมีการ์ดด้วยอ่ะ
เออว่ะ
มีการ์ดด้วยเอาการ์ดให้โชว์ให้เขาดูซิ
ไอ้เชี่ยมีการด้วย
มีการ์ดด้วย
Dragon Dance Dragon Dance Performance มังเชิดมังกร
นี่นี่มาแล้วนี่
อืม
นี่
ใช่
กุ้งแช่
จุงแช่
กุ้งแช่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 อาศัยไปที่เดิม
แม่อันนี้เดี๋ยวเก็บไหม
เก็บเก็บเก็บ
เก็บเข้าไว้เนี่ย
โอ้โห คือยังไงอ่ะ
นั่นแหละมันจะหลวมๆอย่างนั้นแหละเออ
เนี้ยหรอหลวมๆหรอ
อุ้ยเวอร์วัง
โอ้ยเวอร์อ่ะอันนี้เวอร์จริง
มีแมวด้วย
เออมีแมวด้วยมีแมวช่วยเชิดด้วย จุมมี่จุมมี่
รู้สึกว่าอันนี้ใช่ไหมเรืองแสง
ใช่และอีบนอีตาหนวดนี่เหมือนจะดัดได้นะ
ไอ แต่ก็ไม่กล้าทำอะไรเลย
เออ
อุ้ยสวยสวยนี่สวย
เออสวยจริง
อันนี้สวยจริง
อยากได้เลยเนี่ย
นะ
อ้าว
อยากได้เลย
เอออันนี้สวยอันนี้สวย
เออน้องใส่ Converse ตลอดเลยเนี่ย
ใช่ชอบ
Converse ที่ดาวกลับด้านนะครับถ้าสังเกตดีๆ
ไม่อันเนี้ยกะจะอย่างนี้เลยแล้วก็อันเนี้ยเก็บ
ไม่จะวางไว้บนนี้หรอ
ไม่ให้น้องวางในเนี้ยคือวางอยู่ในเนี้ยให้มันใสไง
อ๋อแต่อ๋อแล้วอันนี้แยกไว้อย่างนี้หรอ
เออ
อ๋อ
น้องจะได้ไม่ต้องถูกล็อกไง
ขอการ์ดอีกรอบขอการ์ดอีกรอบ Dragon Dance Performance
แทงแทงแทงตุ้งแช่
ตุ้งแช่ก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 ุ้งแช่
โอ้ยไม่ทีแรกนึกว่าจะขี้เหร่คือความมัดผมอะ เห็นไหม
มึงมันสวยนะ
เออมันเข้ากันเลยนะ
detail ดีกว่า Pop Mart เอ้ย ไม่ใช่
แล้วจะเอาออกมาเล่นยังไงเล่นก็ไม่ได้อันเนี้ย
มึงเล่นอะไรก่อนเหี้ยหลวมทั้งตัว มึงลองจับจับดีๆจับดีๆมึงต้องจับทั้งตัวจับทั้งมังกรนะ
ไหนขอจับหน่อย
สรุปแมวร่วง
อื้อหือ
เออ
ทำไมทำไมมังกรมองบนนะ
เออ
ใช่ไงก็น่าเอ๋อมึงก็เด็กเป็นคนทำเปล่ามันก็ทำเป็นแบบเนี้ยน้องทำจากลังกระดาษนางสาย crafting อยู่แล้วน้อง Nook เนี่ย
น่ารักว่ะ
อ่ะใส่เข้าไป
ให้ลองดูดิ ไอ้อันเนี้ยกะใส่ใส่นู่น
อ๋อ ก็คือตั้งโชว์แบบใหม่แบบสับ
ก็คือ
โชว์ในกล่อง
โชว์ในกล่อง
ส่วนในกล่อง
โชว์ในกล่อง อ่ะก็ดี
มันจะหล่นไหม
ได้ได้ได้
เนี่ย
ไม่หล่นหรอก
ไม่หรือเอาออกมาหมดเลย
ไม่ออกไงอ่ะ
มันตั้งไม่ได้อ่ะ
มันตั้งไม่ได้เธอ
ตั้งได้
อ๋อมันเอ็นมันเอ็น
ไหน
ใช่
มันเอ็น
แบบเนี้ยถูกแล้ว
ไม่ใช่จริงๆแล้วอ่ะไม่คืออันเนี้ยมันเอ็นเทหน้ามาอย่างนี้
มันต้อง
อ๋อ
แต่เธอตั้งตั้งมันก็จะเอ็นอย่างนี้ไงไม่เป็นไรหรอกก็ตั้งอย่างนี้แหละน้องแมวก็จะลอยหน่อย ไม่มึงแมวมันมีเวทมนต์ เออ เออนั่นน่ะไปโชว์อย่างนี้ปีตรุษ
เหรอ
นู่นแล้วก็ไป
จีนปีสองพันยี่สิบสี
ไปตั้งบนในนั้น่นะ
แจมหยิบอาถุงดำให้หน่อย
อืมเออ
ไปตั้งบน
อ่ะ
เพราะว่า
บนในสามกล่องนะ
ใช่
อ่ะ ค่าเสียหายวันนี้เพิ่มเติมนะครับ
เออเออเออ
ก็ ซื้อห้าสองทอย แถม
เออซื้อครบสองพันใช่ไหม
อ่าใช่ซื้อครบสองพันอะไรนะที่เขาบอกที่ติดอันนี้ป่ะ
ที่ติดข้างหลัง
ที่ติดข้างหลังมือถือ
โทรศัพท์
อืม
เป็นรูปแพนด้าวาย
ซึ่งเอาจริงๆนะใช่ไหม
ควรเป็นตัวอี Nook
เออ
ใช่ไง
แพนด้านี้ไม่ควร พักก่อนไม่ชอบ
คือไม่ไม่ นี่ นี่เอามาทำไมเนี่ย ซองอ่างเปาเนี่ยเอามาทำไม
เออ
เออ ไม่มึงไม่ทันเซตแรกไง
อ้า
เอาเอา
เอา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 
นี่ไงมันจะเป็นไรไหมอะ
เมื่อ
มึงใส่นี้เหอะ
ไม่ถ้าเธอ
แต่
ไม่ใช่
กลัว
ว่านี้มันสวยไง
เธอก็ไปตั้งเฉยๆไงไอ้นี่เรายกไง
อ่าถือแป๊บนึงเธอถือไปดีๆ อ่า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 เธอจะวางไหนเธอไปหาที่วางเลยอย่าให้เทกระจาด กลัว
ตั้งขบวนนั้นอ่ะ
แล้วก็อันนี้ไปจุ่มมาเพิ่มเติมนะครับ ดีมู
เราเห็น
ดีมู no one gonna sleep tonight
เรา เห็นตู้จุ่ม ที่แฟชั่นด้วย
อืม
ใช่เนี่ย
เออเออยูเนียน
อยู่อะ
ยูเนียนมีด้วย
เอ้าเหรอของ Popmart ป่ะ
ใช่ ใช่
มันเขียนโลโบป่ะหรือว่าไม่ใช่หรือมันรวมหลายๆค่ายมันมันมีสองตู้มันเหมือนกันเลยนะ
มัน มัน ไม่ หรอไม่ได้สังเกต
ตู้ตู้มันเหมือนกันคือ
แต่มีเยอะมากเลยอ่ะ
ตู้ มันเป็นตู้แบบรวมก็คือ
รูปแบบลุมซูม
รวมแบบนุกเนึก
อ๋อ
ป๊อปมง Popmart รวมหมดแต่ว่ามันจะแพงกว่าเดิมประมาณยี่สิบบาท
อ๋อ
แพงกว่าเดิมประมาณยี่สิบบาท
เห็นทั่วเรือตัวเนี้ย
อืม ขายง่ายไงไม่
แล้วคน
อ๋อ
ต้องจ้าง
ก็ไปยืน
เออว่ะ
พนักงาน
ใช่แล้วคนก็ไปยืนจุ่ม
อ๋อเฮ้ยมีสายติดตรงนี้
หรือจริงๆแล้วน้องต้องต้องมาข้างหน้าหน่อย น้องจะหล่นไหมเนี่ย
ไม่หล่นหรอกถ้าไม่ไปทำอะไรมันเลย
ถ้าไม่มีแผ่นดินไหวอะเธอ
ไม่ไม่เธออยากให้น้องก้มหน้าหน่อยไง
ไม่เป็นไร
อ๋อ ก็ ก็ถ้าก้มหน้ากลัวจะก้มมาทางกล่องเลยไง เข้าใจปะ
ไม่จะได้กดไอตัวฐานลงไปอีก ให้มัน
อี
อ๋อ นี่รีวิวอะไรอีเนี่ย ตอนนี้
นี่ดีมู
อ๋อเออประกอบไปประกอบไป
นางโมประกอบยากเวอร์ สรุปหัก
ไม่มีความพอดี
ไอ้นี่ตัวอะไรนะคะ
อืมอันนี้คูโบ คูโบ
เอาอันนี้ก็นุกนี่ไม่ใช่เหรอ
ใช่ ตัวใหญ่นั้นตัวพิเศษเหมือนกันเห็นไหม
แล้วเนี่ย
อืมอันนั้นก็นุกตัวพิเศษ ตัวพิเศษทั้งนั้นแหละ
ไอ้ไอ้อีตาหัวโล้นผมเหลืองอะนุกหมดเลย
ใช่
ของเราตัวพิเศษที ซึ่ง ราคาสามตัวนั้นได้หนึ่งกล่อง
เสียหายหลายแสน
ใช่ไหม ได้ยิ่งกว่ากล่องอีกนะ ใช่ไหมเออ
ไออวกาศเนี่ย
หืมเอียวากาศนั้นของ Labubu
ฮะ
ไอ้นั้นแพง บอกไปดีบอกน้องไปดีเท่าไหร่เธอ
สุ่มสุ่มละห้าร้อยอะอันนั้นอะ
ใช่ อืม
ห้าร้อยห้าสิบ
อืม
Labubu มาแพงจริงเนาะ
นี่ เออ ไอไอตัวนั้นนะแพง
แต่แต่สำหรับพี่พี่ว่าคุ้มดิสะใจดิ
เฮ้ยดีเธอ
มันตัวใหญ่นะ
นี่ไงก้มหน้านิดนึง
อุ้ยเหี้ย
อะไร ไม่ มันปิดได้ปิดเลย
ตกใจ
ทำไมอะ
ปุดปุดปิดลงมา
ไม่ใช่ มันเป็นหม้อหุงข้าว เพราะว่ามันเป็นซีรีส์หม้อหุงข้าว
มึงไอ้เหี้ยขับยานให้เกียรติหน่อย
แล้วนี่ทำไมเนี่ย ฮะ
อะไร
นี่ทำไมเนี่ย
เอาก็เพลกราวไงสนามเด็กเล่นไม่ที่กูช้าไม่ใช่อะไรนะไอ้เหี้ยประกอบยากอ่ะดีมู no one gonna sleep tonight ใช่แล้วคืนนี้ก็จะไม่มีใครได้นอนสักที
แล้วมันก็ได้แหละเนาะ
ไอ้เหี้ยคือตัวเล็ก
มันเล็ก
อ่ะเทียบกับหมี
คนละคนละโลกเลย
คืออะไรพี่กับน้องเงี้ยเหรอฮะ
แล้วดูการวัสดุดิ
ฟิลพี่น้อง
ดูวัดเนี่ยที่เราบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยที่ดีกว่าเธอดูวัตถุดิบดิ
สามร้อยแปดสิบ
สามร้อยสี่เก้า
สามสี่เก้า หัวจะปวด
อืม
ไม่ได้เทียบได้ไงอ่ะถูกปะ
มันคุ้มกว่าเยอะ
ไม่ให้เทียบได้ไงอ่ะ ยังไม่รู้เลยอะไรอะไรเดาให้เอาการ์ดไปแตะจ่ายเงินสามร้อยแปดสิบบาทที่ตู้อะ
เออ
เออเหมือนกันเลยเหมือนวันนั้นเลย
ยังงงอยู่เลยอะ เบลอเบลอแบบเบลอเบลองงง
นี่ไง เฮ้ยอันนี้อันนี้ไม่ทิ้ง อันนี้ต้องไม่ทิ้ง
เบลอเบลองงง
อันนี้ของอะไร
ของฉัน
อันนี้ของฉัน
มันมีแค่นั้นแหละของเธออะเออ อะไรก่อน ถ้ายืนเหมือนกันตัวน้อยหนึ่ง
ไหนเอาเอาอีนั้นมาเก็บเถอะ นั่นอะมาอีอังเปาอังเปาอะ
ไม่อยากรู้ว่าอันนี้ไว้ทำอะไรอ่ะ
นี่ว่าน่าจะติดกระจก
หรอเธอว่ามันติดได้ไหม
น้องถามมีผ่อนไหม
มีถ้าไปไอถ้าไปรูดกับไอเนี่ย มันผ่อนได้นะ
ลูกกับหลาน
เอ้ย
ซื้อหนึ่งกล่องไอซื้อหนึ่งบล็อกบวกอีกหนึ่งกล่องอ่ะผ่อนได้ ถ้าถ้าใช้บัตร
ใช่ บัตร
บัตรไอกรุงศรีนะ
สามพันเหรอ
เออสามพันไม่ไม่แต่ว่าร้านอ่ะเขาไม่ให้ผ่อนนะ
ได้ ได้สะ
เราต้องมากดผ่อนเองนะ
เอาเหรอ
แต่มันได้ศูนย์เปอร์เซ็นต์สามเดือน
เออ ต้องต้องบัตร First Choice นะ แต่พี่ถ้าบัตรอื่นมันก็ผ่อนได้ แต่ว่าก็จะแบบแบบดอกเบี้ยนู่นนิดนี่หน่อย
นี่ว่ามัน
ใช่ที่ติดกระจกไหม
เนี่ยทำไมมันมันจะเป็นอย่างนี้เหรอหรือว่าใช้น้ำเฉย
เอออาจจะใช้น้ำไปแปะเธอเอาลองเอาไปแปะประตูห้องน้ำเนี่ยซินเจียยู่อี่หัวชายเนี่ย
ๆอันนี้เสร็จยัง
เสร็จละ โอเค พอกดพอสอ่ะ ลาคุณผู้ชม
ลาคุณผู้ชม
กับน้องนุ๊ก <laughs> ก็คืออิ่ม อิ่มแล้วแหละ
เพราะว่าไม่มี
เอาปรบ ปรบมือปรบมือ bye bye
ปรบมือ
ไม่มีตังค์กินข้าวแล้ว
ไม่มีตังค์กินข้าวแล้วอิ่ม นั้นมีเสียงอื่นไหมขอ test หน่อยดิ
นี่นี่
ไปละค่ะ กดกดหยุดให้หน่อย เฮ้ย เสียงสกูปี้ดูอันนั้นนะ เสียงเมื่อกี้สกูปี้ดู สามชาม